สำหรับใครนะครับที่เป็นแฟนบอล Liverpool เหมือนผมนะครับคลิปนี้เนี่ยขออนุญาตพูดถึงฟอร์มการเล่นของ Liverpool นิดนึงนะครับว่าทำไมถึงฟอร์มตกนะครับเดี๋ยวไปคุยกันครับ
Liverpool ครับ
Liverpool แมนยูครับ
แมนยูใช่ไหม
Liverpool ครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพี่แมนยู
อันนี้เอซีมิลาน
เอซี
แมนยูมากๆเลยนะคะ พื้นล่างแล้วนะคะ on the ground แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับผมแอดมินเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับซึ่งเพจของเราเนี่ยก็ทำหน้าที่ในการพาเพื่อนๆนะครับที่อยากจะไปสัมผัสประสบการณ์นะครับดูบอลถึงขอบสนามที่ประเทศอังกฤษนะครับซึ่งเราก็มีการจัดทริปทุกเดือนนะครับไม่ว่าจะเป็นดูแมนยูดู Liverpool แดงเดือดนะครับแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับไปดูบอลสเปนนะครับเราก็มีนะครับแล้วก็เร็วๆนี้จะมีไปดูบอลที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ไปเชียร์ทีมชาติไทยด้วยนะครับคลิปนี้นะครับขออนุญาตพูดถึงเรื่องของทีม Liverpool กันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับไม่ได้พูดถึงการ ไปดูบอลที่ต่างประเทศสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่า ส่วนตัวผมเองนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยเป็น แฟนบอล Liverpool นะครับแต่ว่าเราก็เชียร์ได้ทุกทีมเนาะเราก็ดูบอลได้ทุกทีมแหละแต่ว่า ล่าสุดนะครับ Liverpool เนี่ยไม่ชนะติดๆกันมาเนี่ยหลายนัดแล้วนะครับในลีกไม่รวมตัว FA Cup เนาะที่ชนะวูฟนัด replay นะครับแล้วก็มาแพ้ไบรตันนะครับแบบไม่น่าแพ้นะครับแต่ก็แพ้ได้นะครับว่า หมดรูปเลยทีเดียวนะครับหมดรูปเลยทีเดียวโดนทีเด็ดของคาโอรุมิโตมะนะครับก็ไปดูตัวผลสถิติย้อนหลังกันนิดนึงก็แล้วกันนะครับตัวสถิติย้อนหลังเนี่ยของ Liverpool เนาะ ก็ ล่าสุดนะครับก็แพ้ FA Cup รอบที่ 4 ให้กับไบรตันนะครับแล้วก็วูฟนะครับแพ้ไปเยือนที่นะครับ บ้านของวูฟเนี่ยแพ้ไป 3-0 นะครับย้อนกลับไปนะครับก็เสมอเชลซี 0-0 ชนะวูฟใน FA Cup นะครับแล้วก็เสมอใน FA Cup 2-2 แล้วก็แพ้ไบรตัน 3-0 เนี่ยไบรตันนี่คือแบบโหปีนี้เนี่ย เรียกว่าฟอร์มดีมากนะครับแล้วก็ Liverpool เนี่ยตกเป็นเหยื่อ นะครับเรียกว่าตกเป็นเหยื่อได้เลยว่า ตัว ไบรตันเองเนี่ยนะครับชนะ Liverpool นะครับ2แมตช์ใช่ไหมแล้วก็ FA Cup ชนะ พรีเมียร์ลีกชนะ ใช่ไหมครับแล้วก็เสมอ 3-3 นะครับช่วงต้นฤดูกาล คราวนี้เนี่ย ด้วยความที่ส่วนตัวผมเองเนี่ยเป็นแฟนบอล Liverpool เนาะแต่ว่า เราก็เห็นมาแหละนะครับเชียร์มาตลอดนะครับ วันนี้เนี่ยอยากจะพูดประเด็นว่าที่ผมมองภาพออกเนาะว่าจากการที่เราดู Liverpool เล่นมาตลอดตั้งแต่ช่วง นะครับ 10-20 ปีที่ผ่านมาจนถึงฤดูกาลล่าสุดเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมแบบโหฟอร์มมาถึงได้แบบ จากฤดูกาลที่แล้วลุ้น4แชมป์ จนมาฤดูกาลเนี้ย นะครับเรียกได้ว่าเปิดตัวมาก็ ลุ่มๆดอนๆนะครับไม่ได้ดีนะครับแล้วก็มีแพ้มีชนะมีเสมอตลอดเวลานะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยที่ผมมองเห็นเนี่ยนะครับ7ประเด็นเนี่ย อันดับแรกเลย ผมมองเรื่องของ ผมมองเห็นว่าตัวสภาพร่างกายนะครับของผู้เล่นโดยรวมของทีม Liverpool เนี่ย ค่อนข้างจะเริ่มหมดสภาพ นะครับไม่ว่าจะเป็น จอร์แดนเฮนเดอร์สันที่ ลงเต็มเกมไม่ได้ นะครับลงเต็มเกมไม่ได้คือเฮนเดอร์สันเนี่ยเป็นตัวคนหนึ่งที่ เป็นจิ๊กซอว์สำคัญนะครับในช่วง 4-5 ปีหลังที่ Liverpool ลุ้นแชมป์คว้าแชมป์เฮนเดอร์สันเนี่ยเป็นคนที่ control บอลนะครับรวมถึงควบคุมจังหวะเกมนะครับประกอบกับเนี่ยครับฟาบินโญ่ นะครับตัวตัดเกม เรียกว่า เหมือนเขาไม่ทันเกมเลยอะนะครับไม่ทันเกมการไล่บอลการตัดบอลเข้าจังหวะพรวดพลาด นะครับความฟิตก็ไม่เต็มร้อย ลงเต็มเกมก็ไม่ได้อันนี้ก็คือเห็นได้ชัดคือฟอร์มตกไปดื้อๆสภาพร่างกายนี่คือแบบแย่มากนะครับหรือแม้แต่คนที่ดูมีคลาส ที่สุดเตียโก้ อัลคันทาร่า ตัวเตียโก้เองเนี่ยจริงๆผมมองว่าไม่ได้ฟอร์มตกแต่แค่ว่า ผู้เล่นที่จะมาสนับสนุนของเตียโก้เนี่ยต่างที่แบบมันไม่ฟิตอะนะครับเฮนเดอร์สันฟาบินโญ่แล้วคือเล่นด้วยกันมาตลอดอะ มันไปไม่รอดนะครับคือสภาพร่างกายมันไปไม่รอดแล้วอะคือแบบมันต้องถึงเวลาที่น่าจะ เอาดาวรุ่งใหม่ๆขึ้นมาบ้าง นะครับดาวรุ่งใหม่ๆขึ้นมาบ้างก็ไม่ว่าจะเป็น คือล่าสุดเนี่ย Liverpool เข็นตัวสเตฟานไบเซติชนะครับดาวรุ่งนะครับอนาคตไกลวัย 17-18 ปีขึ้นมาเล่นแบบติดๆกันเลยแล้วก็เหมือนแบบให้ประคองนะครับประคองกับตัว โดยมีเตียโก้เนี่ยช่วยประคองและช่วย train ช่วยสอนไปนะครับได้เล่นร่วมกันแต่คือเด็กอ่ะมันพลังใจมันมีอยู่แล้วแต่ว่า เขาเรียกประสบการณ์มันยังน้อย นะครับประสบการณ์ในระดับพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันยังน้อยมันต้องแบบใช้เวลาแบบอีกปี2ปีที่แบบมันเหมือนจะมาเต็มกว่านี้นะครับก็คือต้องรอสัก2ปีนะถึงจะเต็มที่แต่ว่า เหมือนกับว่าทำอะไรไม่ได้นะต้องดันขึ้นมาก่อนนะครับอันนี้คือพูดถึงสภาพร่างกายเนาะก็คิดเอาแล้วกันอะซาร่า30 31เฮนเดอร์สัน31 32แล้วใช่ไหมฟาบินโญ่30 31นะครับแล้วสภาพร่างกายเนี่ยฤดูกาลที่แล้วอะบี้กันมาแบบ โอ้ทั้งฤดูกาลอะเล่นกัน60กว่าแมตช์อะนะครับลุ้น4แชมป์ เล่นสัปดาห์หนึ่ง2แมตช์3แมตช์หมดแทบไม่ได้พักเลย พอมาปีนี้คือมันเห็นได้เลยว่าสภาพร่างกายย่ำแย่มาก นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่ส่วนตัวผมเองเนี่ยมองเห็นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น เรื่องที่2เนี่ยที่เห็นก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บของนักเตะ นะครับ ล่าสุด ใช่ไหมฟันไดกองหลังคือฟันไดเนี่ยเป็นหัวใจของ Liverpool มาตลอด คือขาดได้แมตช์2แมตช์เนี่ยได้ คือจะแบบแมตช์บอลถ้วยสลับกันลงพักอะไรบ้าง แต่คือตอนนี้เจ็บ ยาวเลย นะครับกำหนดการเนี่ยถ้าฟังไม่ผิดเนี่ยน่าจะอีกประมาณสัก 1-2 เดือน นะครับ หรือแม้แต่ตัวโกนาเต้นะครับ ซึ่งเป็นคนที่น่าจะฝากความหวังได้ มากกว่าทางโจโกเมส ก็ เจ็บไปอีกนะครับ แล้วล่าสุดอ่ะจะเห็นได้ว่าแมตช์ที่แพ้ไบรตันเนี่ย นะครับแมตช์ที่แพ้วูฟ คือโกเมสกับ มาติปอะยืนตำแหน่งกันไม่เข้าใจกัน นะครับ มีหลุดมีปล่อยพื้นที่ ใช่ไหมครับ มีพลาด คือเหมือนแบบสอดประสานกันไม่ค่อยดี ถ้าเกิดใครได้ดูนะครับ ก็จังหวะพลาดของมาติป1จังนะครับ จนเป็นประตูคือสกัดเข้าประตูตัวเอง จังหวะที่ โกเมสไม่ทันบอลนะครับทำให้เกิด คือมันมีช่องว่างเนาะทำให้ประตูที่2อ่ะ มัน โดนวูฟยิงเข้าไป นะครับ ก็เห็นได้ว่าพอตัวหลักมันบาดเจ็บเนี่ย ก็ ฟอร์มมันก็เป๋ไปเลยนะครับ บาดเจ็บกันระยะยาวนะครับ นั่นแสดงว่าตัวที่เป็นตัวสำรองทดแทนไม่ได้ หรือแม้แต่ลุยดิอาซซึ่งกำหนดการเนี่ยน่าจะกลับมาประมาณสักมีนาเมษาเลยทีเดียวนะครับ แต่โชคดีว่าเร็วๆนี้ นะครับ เร็วๆนี้นะ ดิโก้โจต้าน่าจะได้กลับมานะครับ หรือแม้แต่ตัวนี่ครับเฟอร์มิโนคือเฟอร์มิโนเนี่ยจริงๆเนี่ยจริงๆก็ฝากความหวังเขาได้นะประสบการณ์สูงนะครับ นักเตะก็31 32ละ นะครับ อายุเยอะเหมือนกัน แต่คือด้วยชั้นบอล เซนส์บอลคลาสบอลเนี่ยเฟอร์มิโนยังให้ความหวังได้ นะครับ แต่ว่าก็เจ็บไปอีก โอ้โหแบบเจ็บกันระนาวเลยนะครับ นี่คือเรื่องที่2เนาะเรื่องการบาดเจ็บ นะครับ เรื่องที่3การเปลี่ยนแปลงของทีมครับ การย้ายทีมออกไปของซาดิโอมาเน่ เอาพูดตรงๆอ่ะคือพอ3ประสานมันโดนย้ายออกไปอ่ะข้างหน้านี่รวนเลย จะสังเกตว่านอกจากซาร่าแล้วเนี่ยมาเน่คือมีความสำคัญมากๆคือถ้าเขาอยู่อ่ะทั้งคู่อ่ะ ซ้ายขวาคือมันน่ากลัว แต่พอ มาเน่ขอย้ายทีมออกไปเอาดีอาร์สเข้ามาไม่ใช่ดีอาร์สไม่ดีนะครับ แต่คือว่าเหมือนระบบการเล่นร่วมกันเนี่ยมันจะต้องจูนกันอีก เพราะว่า เดิมเนี่ยซาร่ามาเน่เฟอร์มิโน่เนี่ยเขาเล่นร่วมกันมา 4-5 ปี ใช่ไหมตั้งแต่ช่วงปี 2017 18 19 20 ลุ้นแชมป์กันมาตลอดเนี่ย มันชัดเจนว่ามันเข้าขากันนะครับเมื่อคนหนึ่งย้ายออกไปมันก็ต้องมีการเติมเต็มแล้วการเติมเต็มอ่ะมันไม่ทัน มันไม่ดีพอ นะครับโจต้าเข้ามาใช่แต่ว่าโจต้าก็ไม่ใช่นักเตะที่สไตล์แบบเลี้ยงกินตัวเนาะเป็นจังหวะเข้าทำดีหาช่องเชื่อมเกม โจต้าจะเป็นแบบนั้นดีอาร์ตเนี่ยโอเคหาช่องวิ่งทำเกมนะครับลุยไปข้างหน้าแต่ว่า ก็มาบาดเจ็บซะก่อนแล้วก็ยังไม่เข้ากับระบบเท่าไหร่นะครับ ก็ดันดาวรุ่งขึ้นมาใครบ้างล่ะฮาวิเอเลียตเคอร์ติสโจนฟาบิโอคาวาโยนะครับล่าสุดก็สเตฟานไบเซติช ดันขึ้นมา แต่ก็ คาวาโยเนี่ยยังไม่ผ่านก็คือ ยังช่วยทีมไม่ได้เยอะจะมีที่โอเคหน่อยก็เป็นเอเลียตแต่เอเลียตก็ลุ่มๆดอนๆบางนัดดีบางนัดไม่ดี นะครับล่าสุดดันสเตฟานไบเซติช อันนี้ดีเลยแต่ว่าต้องยังขาดประสบการณ์อีก นะครับจังหวะบอลนะครับเรื่องของสภาพร่างกายที่ ยังบอบบางเกินไป แรงปะทะคือตัดบอลดีไล่บอลดีแต่แรงปะทะเนี่ยยังสู้กองกลางของทีมอื่นไม่ได้นะครับซึ่งถ้าจะกลับมาลุ้นแชมป์เนี่ย อันนี้เหนื่อยคือยากมากนะครับยากมากนะครับ ต่อมาประเด็นที่4นะครับที่ ผม มองเห็นก็คือว่า อย่างตัวนี่ครับ คอดี้กักโป คือเป็นตัวที่เป็นตัวรุกที่เสริมเข้าใหม่เนื่องจากว่า มันเจ็บหมดอ่ะแผงรุกมันเจ็บหมดแล้วดาวรุ่งมันก็ใช้การไม่ได้ ตัดสินใจซื้อเข้ามาแต่ผมเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ ต้องการคอดี้กักโปตัวเดียว เขาอาจจะมองกองกลางไว้อย่างน้อยอีกหนึ่งตัวผมไม่รู้แหละว่าใครข่าวเป็นจูดเบลลิงแฮมมีข่าวกับเอนโซเฟอร์นันเดส ใช่ไหมครับ คราวนี้ เหมือนกับว่าเขาต้องการแต่มันยังไม่ได้ นึกออกไหมครับคือ Liverpool ช่วงหลังมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทาง FSG เนี่ยประธานสโมสร นะครับ เฟเวสปอร์ตกรุ๊ปเนี่ยนะครับเจอร์เกนคล็อปเหมือนแบบเขาตั้งธงไว้แล้วว่าถ้าต้องการตัวไหนแล้วมันไม่ได้ตามนั้นนะเขาไม่เอาจะสังเกตว่าก่อนนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฟันไดชใช่ไหมที่แบบไม่ได้ก็ไม่เอา นะครับตัวหลักๆที่เข้ามาติอาโก้ใช่ไหมแต่ติอาโก้นี่พิเศษหน่อยเป็น world class ที่เข้ามานะครับไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วก็ เรียกได้ว่า พอมันไม่ได้เนี่ยเขาใช้วิธีการรอ นะครับอาจจะเป็นมีเซอร์ไพรส์ก็ได้อาจจะเป็นจูดเบลลิงแฮมก็ได้ตอนซัมเมอร์นะครับเพราะว่ายังไงเนี่ยผมก็มองว่าเขาแบบมันไม่ปล่อยหรอกเพราะมันเป็นตัวที่เด่นที่สุดของทีมแล้วถ้าจะปล่อยเนี่ยมันต้องปล่อยราคาสูงแล้วก็อาจจะมีการเจรจาอะไรกันบางอย่าง อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ไอ้หวังว่าจะเป็นจูดแล้วกันนะครับเพราะว่าดูแบบเคมีนี้เข้ากับพวกเทรนต์พวก เฮนเดอร์สันนะครับค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับก็คืออันเนี้ยเป็นประเด็นที่4นะครับที่ผมมองว่า มันทำให้ตัว ทีม Liverpool ฟอร์มตก นะครับคือเราไม่ได้ตัวที่ต้องการไง นะครับ5นะครับนักเตะ อาจจะรู้สึกว่าหมดความท้าทายหมดความกระตือรือร้นนะครับเอาง่ายๆเลยครับไม่ต้องใครเลยครับ เนี่ยฮะ เทรนต์ นะครับคือถ้าใครเห็นเทรนต์เล่นฤดูกาลนี้ วิ่งไม่ทันหลุดตำแหน่ง นะครับเปิดบอลก็ไม่ได้ดีเหมือนเดิม ประกบไม่ดีเลย นะครับเหมือนเขาหมดความท้าทายหมดความกระตือรือร้นน่ะคือเทรนต์นี่ได้แชมป์มาครบ คือเป็นดาวรุ่งที่พุ่งขึ้นมาในช่วงเวลาที่ลุ้นแชมป์พอดีแล้ว ได้แชมป์ ครบทุกรายการแล้วอะ เป็นนักเตะสเกลเซอร์ที่ได้แชมป์ครบทุกรายการคือพอแบบนี้เราเห็นได้เลยว่าอย่างน้อยมันมีนักเตะหลายๆคนที่หมดความกระตือรือร้น นะครับแบบหมดไฟอะเราก็เห็นว่าแบบเหมือน เล่นกันแล้วเหมือนไม่ค่อยอยาก จะวิ่งสักเท่าไหร่ <laughs> อันนี้ก็จะมีอีกอันนึงคือหมดความท้าทายแล้วก็หมดความกระตือรือร้น นะครับ ต่อมานะครับประเด็นที่6ก็คือคู่แข่งเนี่ยจับทางได้แล้วคือฟอร์มของ Liverpool อ่ะจริงๆอ่ะไม่ได้โดยภาพรวมเนี่ยผมว่าเขาซ้อมเหมือนเดิมแท็กติกเหมือนเดิมนะครับวิธีการอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าคู่แข่งที่เขาดู Liverpool เล่นมาตลอด 2-3 ปีเนี่ยเขาน่าจะจับทางแล้วว่ามันต้องมาทรงนี้มาสูตรนี้แล้วนักเตะที่เข้ามาประกอบกับแบบ ฟอร์มนักเตะดาวรุ่งตัวที่เข้ามาใหม่เนี่ยมันประสานงานกันไม่ค่อยดีไม่ค่อยทันผมดูคอดี้ก๊อกโปเล่น นะครับคอดี้ก๊อกโปเล่นทำทางบอลดีนะแต่แบบก็เหมือนแบบยังไม่สุด นะครับหรือจะเป็น นะครับที่เราโดนเขาแซวกันเนาะว่า แอนดี้นูเยสนะครับคือนูเยสอะเป็นคนที่กระตือรือร้นมากแล้วไปพลาดช่วงต้นฤดูกาลเนาะที่โดนใบแดงเอาหัวไปโขกอะใช่ไหมนะครับ ไปโดนใบแดงซะคราวเนี้ย นูเยสทำทางบอลดี นะครับแต่ติดเรื่องจังหวะสุดท้าย วิ่งดีหาช่อง นะครับเลี้ยงกินตัวคือดีหมดอะคือทุกอย่างคือโหดหมดแล้วขาดอย่างเดียวจังหวะทำประตู นะครับแล้วเหมือนแบบคู่แข่งก็จับทางได้แล้วว่า ไอ้ตัวนี้มันต้องเล่นแบบเนี้ยมันต้องเล่นทรงเนี้ยแล้วตัวอื่นต้องจ่ายให้มันแบบเนี้ย นะครับมันทำให้แบบต้องใช้เวลาปรับจูนในเรื่องของแผนขึ้นมาใหม่ นะครับที่เจอร์เก้น คล็อปเคยใช้เนี่ยคือพอมันจับทางบอลได้เนี่ยมันจะไปสู่อื่นก็ยากเพราะตัวนักเตะมันมีเท่าเดิมใครที่เป็นแฟนบอล Liverpool จำช่วงที่ Liverpool ลุ้นแชมป์ปี 2015 ได้ไหมที่ตอนนั้นมีซัวเรสนะครับคูตินโญ่เฮนเดอร์สัน นะครับ แล้วก็เจอราร์ดแล้วเจอราร์ดปีนั้นเจอราร์ดลื่นเนี่ย คือไม่ใช่ Liverpool เล่นไม่ดีนะคือปีนั้นนะมาดีมาก แต่สุดท้ายคือขุมกำลังนักเตะมันไม่พอมันได้เท่านั้นจริงๆนะครับปีนั้น Liverpool แบบตัวสำรองแบบเปลี่ยนลงมาก็ได้เปลี่ยนโจอัลเลนตัวสำรอง ใช่ไหมสเตอร์ลิดคือมีเท่านั้นจริงๆอ่ะแล้วเหมือนคู่แข่งเขาจับทางได้เหมือนกันตอนนี้เลยคือนักเตะมีเท่านี้มันปรับเปลี่ยนอะไรไม่ได้ตัวที่เปลี่ยนลงไปอ่ะเหมือนเดิมครับซิมิการ์ดเปลี่ยนโรเบิร์ตสันใช่ไหมมิลเนอร์ไปแทนเทรนต์กองหลังก็ ไม่มีสำรองแล้วอ่ะมันก็หมดแล้วอ่ะเหลือโกเมสมาติปตรงกลางโอ้โหฟาบินโญ่หมดเฮนเดอร์สันเล่นไม่ฟิตอ่ะก็ต้องเอาเด็กลงมาแล้วเนี่ย นะครับเกอิต้าหายเจ็บกลับมา ก็ลงเลย <laughs> ใช่ไหมไปยืนเลยคือเกอิต้าก็แบบเขาไม่ได้นักเตะที่ฟอร์มดีอ่ะมันแบบ ลุ่มๆดอนๆมาตลอดตั้งแต่เซ็นสัญญาเข้ามาไม่ได้แบบมีจังหวะที่แบบโหฟอร์ม peak เล่นดีนะครับมันเชื่อมเกมได้ นะครับ box to box ได้แต่แบบก็ไม่สุด นะครับไม่สุดคู่แข่งจับทางได้หมดแล้วอันนี้ก็ต้องใช้เวลาปรับตัวนิดนึง นะครับอาจจะต้องใช้ความสามารถส่วนตัวนะครับอย่างซาร่าเงี้ย ฟอร์มก็ drop ลงไปนะครับเจอประกบ2แล้วไม่มีตัวช่วยเหมือนเดิมไม่มีเฟอร์มิโนมารับบอลไม่มีโชต้าวิ่งทำทางไม่มีมาเน่อยู่อีกฟากนึง มันกลายเป็นแบบ พอปิดซาร่าได้หมดละ อีกฝั่งนึง ปล่อยลอยๆไว้ นะครับเดี๋ยวรอจังหวะเขาทำนะครับเพราะว่านักเตะก็ยังที่มายังไม่เข้าระบบ ยัง โชว์ฟอร์มไม่สุดอย่างนูเยสกักโปเงี้ยมันก็ทำให้แบบ คู่แข่งรู้ว่ามันต้องเล่นกับ Liverpool ยังไง ใช่ไหมครับโหไบรตันนี่ยิ้มเลยอ่ะ3แมตช์ไม่แพ้เลยวูฟนะครับ3แมตช์เสมอ1ชนะ1แพ้1นะครับ เนี่ยผมค่อนข้างเป็นห่วงแดงเดือด เล่นในบ้านก็จริงอ่ะแต่แมนยูมาดีมาก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันนะครับประเด็นสุดท้ายนะครับผมขออนุญาตโฟกัสไปที่เรื่องนี้ก็แล้วกันเนาะนั่นคือเรื่องของ ปัญหา ภายในสโมสร คือ เราไม่รู้ว่าปัจจุบันเนี่ย นะครับ Liverpool มีปัญหาอะไรภายในสโมสรลึกๆบ้างหรือเปล่าซึ่งมันก็มีข่าวไหลออกมาเนาะว่าคนนั้นคนนี้นะครับเพราะว่าผมดูจากตัวผู้อำนวยการฝ่ายเรื่องของการเจรจาซื้อขายเนาะนะครับอย่าง ไมเคิล เอ็ดเวิร์ด แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นจูเลียนวอร์ด คือลาออกทั้งคู่เลยอะแล้วแบบ ขอลาออกทั้งคู่คือไมเคิล เอ็ดเวิร์ดไปก่อนแล้วก็ดันจูเลียนวอร์ดขึ้นมา มันเหมือนกับแบบเอ้ามันเกิดอะไรขึ้นคือทีมมันน่ากำลังจะไปได้ดีไง แล้วอยู่ๆ คนที่เป็นกลไกสำคัญ ในช่วงระยะเวลา นะครับ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยขอลาออกไปคือแบบฮะ เกิดอะไร ใช่ไหมครับประกอบกับปีที่ผ่านมาเนี่ยช่วงต้นฤดูกาลก็มีประกาศว่า Liverpool เนี่ย ก็สนใจข้อเสนอนะถ้าหากใครจะซื้อทีม นะครับแม้แต่ว่าเจเกนคล็อปเองเนี่ยเขาจะต่อสัญญาแล้วก็ตามคือผมอะค่อนข้าง ชอบคล็อปตรงที่ว่าเขามีความจริงใจพูดตรงๆอยู่ต่อก็ต่อไม่ต่อก็ไม่ต่อนะครับ ทีมจะแย่ เขาก็ต้องอยู่แก้ปัญหาคือเจเกนคล็อปเนี่ยเป็นอะไรที่ คือตอนนี้ผมบอกตรงๆว่า ไม่มีทางโดนไล่ออกแน่นอนเพราะสิ่งที่เขาทำไว้ตลอด 6-7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือมันคือสุดแล้วเอา Liverpool กลับมาเป็นแชมป์นะครับได้แชมป์ครบทุกรายการหลักๆแล้วเงี้ยคือมันสุดมันอยู่ในจุดที่ไล่เขาออกไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่คล็อปทำได้คือต้องอยู่แก้ปัญหา แล้วเรามาดูกันว่า ปัญหาทั้งหมด นะครับ จะแก้ยังไงคือฤดูกาลนี้มันไม่ทันแล้วแหละขอแค่ลุ้นให้ติด top 4หรืออย่างน้อยๆเนี่ยถ้าไม่ top 4คือไปยูโรป้าก็ได้นะครับไป top 6ก่อนเพื่ออย่างน้อยๆเนี่ย ซัมเมอร์เนี้ยได้ตัวใหม่เข้ามา มันจะดีกว่าถ้ามีการเปลี่ยนถ่ายหลายๆคนอาจจะต้องย้ายออกไปเกอิต้าเชมเบอร์เลนไหมนะครับหรือโจโกเมสมาติปเปลี่ยนถ่ายตัวใหม่เข้ามา ใช่ไหม นะครับฟามินโญ่ต้องไปไหมเอาตัวอื่นๆเข้ามาสลับกันเข้ามาเพราะถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงมันไปต่อได้ยากนะครับ คิดเห็นเป็นอย่างไรนะครับคิดเห็นเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็อาจจะพูดโดนใจพูดไม่โดนใจนะครับหรือว่าใครที่เข้ามาฟังแล้วเนี่ยเป็นแฟน Liverpool อาจจะแบบเฮ้ยทำไมเป็นแฟน Liverpool พูดอย่างเงี้ยผมต้องขออภัยไว้ด้วยคือจากมุมมองคนที่เชียร์ Liverpool อยู่แล้วแล้วก็ดูบอลด้วย นะครับดูบอลมาตลอดนะครับตลอด20 30 40 ปีเนี่ย คือผมดู Liverpool เล่นตั้งแต่7 ขวบ นะครับจนทุกวันนี้ อายุก็พอสมควรแล้วนะครับดูจน จากรอคอยแชมป์มา30 ปีอ่ะเราก็เห็นแล้วว่าอะไรที่ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงจากวันที่ โดนล้ออย่างเดียว นะครับจนแบบมันเป็นแชมป์แล้วได้ล้อคนอื่นกลับบ้างแล้วมันก็กลับมาตกในช่วงพศเนี้ย คือมันผ่านมาหมดแล้วมันทนได้หมดแล้วแหละนะครับมันยังไงมันก็รอได้ยังไงมันก็ต้องเชียร์เนาะนะครับคือเรารักไปแล้วเราเชียร์ไปแล้วยังไงมันก็เปลี่ยนใจเชียร์ไม่ได้นะครับคิดเห็นอย่างไรนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับพูดไม่ได้แต่ขอเป็นสุภาพนิดนึงนะครับคือผมอาจจะไม่ได้เป็นนักวิจารณ์เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นกูรูอะไรทั้งหลายนะผมก็แค่คนดูบอลเหมือนกับเพื่อนๆทุกคนน่ะแล้วผมก็มาทำเรื่องของการทำทัวร์ดูบอลพาเพื่อนๆที่อยากจะไปสัมผัสประสบการณ์ นะครับถึงขอบสนามเหมือนผมที่ผมเคยไปมาจากทีมงานผมทุกท่านที่เคยไปมาแล้วแล้วอยากมอบ ความรู้สึกดีๆแบบนี้ให้กับหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลแมนยู Liverpool อาร์เซนอลเชลซีคือเราเป็นเพื่อนกันเราดูบอลเพื่อความสนุกมีล้อมีแซว มีอะไรกันบ้างเล็กน้อยเนี่ยไม่ว่ากันนะครับถือว่ามันเป็นสีสันกันแล้วกันแต่ว่าขอใช้คำสุภาพนิดนึงนะครับอ่ะยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับกลับมาพบกับคลิปดีของไปดูบอลได้นะครับว่าจะมีอะไรมาแนะนำนะครับประสบการณ์การไปดูบอลการซื้อตั๋วนะครับแล้วก็การพูดคุยถึงเรื่องของฟุตบอลเล็กๆน้อยๆนะครับเรื่องของบอลไทยบอลเอเชียอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะมีการจัด ไปชมอยู่แล้วนะครับในช่วงปีนี้มีโปรแกรมอยู่นะครับซึ่งโปรแกรมล่าสุด นะครับใครที่เป็นแฟนบอล แมนยูนะก็จะมีจัดทริปนะครับนัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับหรือ ใครที่เป็นแฟนบอล เอลสเปนเรามีจัดทริปไปดูเอลกลาซิโก้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับ YouTube Facebook TikTok ของไปดูบอลด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมแอดมินเฟรนจากเพจไปดูบอลนะครับลาไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันคลิปถัดไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Liverpool ครับ
แมนยูครับ
แมนยูใช่ไหม
Liverpool ครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพี่แมนยู
อันนี้เอซีมิลาน
เอซี
แมนยูมากๆเลยนะคะ พื้นล่างแล้วนะคะ on the ground แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ